กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสวงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้ดูและได้ชมนะครับ เรามาดูครับเหรียญนี้ ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับท่าน ได้มาก็นานโขเลยนะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่ผิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับเนี่ยสีทองกลายเป็นสีดำซะแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยคมชัดเจ๋วมากครับสวยงามจริงนะครับเนี่ยก็มีรอยสึกรออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านรอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่น้อยมากเหมือนกันนะครับท่าน เหรียญนี้เรามาดูครับว่าจุดขายอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็รู้เองนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองครับโอ้ยเหรียญนี้มีการสึกหรออยู่พอสมควรนะครับเนี่ยรอยบุบรอยบี้ก็มีครับก็ไม่ถึงกับเยอะอะไรมากมายนะครับท่าน ก็สวยงามอยู่นะครับนี่เห็นคมชัดเจ๋วอยู่นะครับสำหรับ ขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาทพ.ศ.นี้นะครับดูสิครับสวยงามไหมก็โอเคอยู่นะครับนี่ใช้ได้ทีเดียวครับ แบบนี้ก็หายากพอสมควรนะครับทุกวันนี้แทบจะหาไม่เจอเลยนะครับนี่สำหรับพระเศียรเล็กนี่ครับส่วนมากจะเจอคือพระเศียรใหญ่แล้วก็เหรียญรอ10เท่านั้นแหละครับท่าน น้อยนักน้อยหนาครับที่จะเจอครับสำหรับ พระเศียรเล็กนี่นะครับท่านสวยงามนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับนี่ด้านหลังนะครับท่าน ประเทศไทยครับนี่ครับประเทศไทยชัดเจนนะครับ อักษรเบลครับตามตัวที่ขึ้นอยู่ตัวที่4ห่างออกมานี่ สำหรับอักษรเบลได้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคลำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2532 ครับท่าน 2532 นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่านจำนวนการผลิตก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับท่านสำหรับปี 2532 นี้นะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาท อาราบิกนะครับ สวยงามนะครับนี่ดูดีนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2532 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่100 ล้านเหรียญพอดิบพอดีเลยนะครับท่าน100 ล้านเหรียญเลยครับสำหรับปี 2532 นี้นะครับ ในระดับ1 4นะครับอยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ เท่าไหร่เอ่ย20 ถึง 30 บาทเลยนะครับแต่ว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งครับที่จุดซื้อขายที่แพงจิ๋วครับนี่ครับ เป็นเหรียญไส้แตกครับนี่ลักษณะนี้ครับแตกแบบนี้ครับท่านนี่แหละครับราคาดีมากเลยครับแบบนี้ใครมีครับยังต่ำ ต้องมี100 บาทครับถึง150 บาทครับท่านแบบนี้ครับไม่ ไส้แตกไม่เยอะครับนิดเดียวเองครับ100 บาทถึง150 บาทครับได้แน่นอนครับท่านขอให้ท่านมีจริงครับรับรองว่าได้แน่นอนครับท่านไม่ต้องกลัวครับนักสะสมก็ต้องการแบบนี้อยู่แล้วครับท่านดูครับแต่ฝั่งนี้มันไม่มีเลยครับส่วนด้านก้อยนี่ครับส่วนด้านหน้านี่เห็นเต็มๆเลยครับ รอยแตกเหล่านี้นะครับราคาดีนะครับ100 ถึง 150 บาทเลยนะครับ